สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับมาติดตามข่าวสารวอลเลย์บอลกันต่อ มาดูโปรแกรมการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีก สองพันยี่สิบสี่ หรือว่า VNL สองพันยี่สิบสี่ สรุปผลการแข่งขันเมื่อวานนี้นะครับแล้วก็ตารางการแข่งขันวันนี้รวมถึงอันดับโลกล่าสุดตอนนี้แล้วก็คะแนนแต่ละทีมชาติเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดเรื่องนี้กันเลยครับสำหรับผลเมื่อวานนี้นะครับคู่ของบราซิลกับแคนาดาผลปรากฏคือบราซิลเอาชนะแคนาดาไปได้ สามต่อหนึ่ง เซตด้วยสกอร์ ยี่สิบหกต่อยี่สิบสี่ ยี่สิบสามต่อยี่สิบห้า ยี่สิบหกต่อยี่สิบสี่ และ ยี่สิบห้าต่อสิบสอง คู่ต่อมาคือฝรั่งเศสพบกับเยอรมนีผลปรากฏคือฝรั่งเศสแพ้เยอรมนีไป ศูนย์ต่อสาม เซตด้วยสกอร์ ยี่สิบสองต่อยี่สิบห้า สิบสี่ต่อยี่สิบห้า และ ยี่สิบสองต่อยี่สิบห้า คู่ต่อมาครับเป็นญี่ปุ่นพบกับตุรกีผลปรากฏคือญี่ปุ่นเอาชนะตุรกีไปได้ สามต่อสอง เซตด้วยสกอร์ ยี่สิบห้าต่อยี่สิบสาม ยี่สิบห้าต่อยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสามต่อยี่สิบห้า ยี่สิบต่อยี่สิบห้า และ สิบห้าต่อสิบเอ็ด คู่ต่อมาครับเป็นสหรัฐอเมริกาพบกับทีมชาติไทยผลปรากฏคือสหรัฐอเมริกาเอาชนะทีมชาติไทยไปได้ สามต่อหนึ่ง เซตด้วยสกอร์ ยี่สิบห้าต่อยี่สิบสอง สิบเก้าต่อยี่สิบห้า ยี่สิบห้าต่อสิบสอง และ ยี่สิบห้าต่อสิบแปด คู่ต่อมานะครับที่แข่งกันไปจบล่าสุดก็จะเป็นคู่ของเซอร์เบียพบกับโดมินิกันผลปรากฏคือเซอร์เบียแพ้โดมินิกันไป หนึ่งต่อสาม เซตด้วยสกอร์ สิบแปดต่อยี่สิบห้า สิบเจ็ดต่อยี่สิบห้า ยี่สิบห้าต่อยี่สิบเอ็ด และ ยี่สิบต่อยี่สิบห้า นี่คือผลการแข่งขันทั้งหมดนะครับของเมื่อวานนี้แล้วก็เมื่อเช้านี้นะครับคุณผู้ชมทีนี้ มาดูโปรแกรมการแข่งขันของวันนี้กันครับ เริ่มกันที่วันที่ สิบหก พฤษภาคมนะครับเวลา สิบแปดนาฬิกาเยอรมนีพบกับอิตาลี เวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาของวันที่ สิบหก พฤษภาคมบัลแกเรียพบกับญี่ปุ่นคู่ต่อมา เวลา ศูนย์ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ น คือเที่ยงคืนซึ่งเป็นเวลาของวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคมแต่ว่าเป็นคืนของวันที่ สิบหก นะครับบราซิลพบกับเกาหลีใต้ คู่ต่อมาเวลาเที่ยงคืนเช่นเดียวกันนะครับเนเธอร์แลนด์พบกับตุรกี คู่ต่อมาครับเวลาตีสามสามสิบนาทีเป็นเวลาของวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคมแต่ว่าเป็นคืนวันที่ สิบหก พฤษภาคมจีนพบกับสหรัฐอเมริกา คู่ต่อมาครับเวลา เจ็ดนาฬิกาของวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคมโดมินิกันพบกับแคนาดา คู่ต่อมาครับเวลา สิบแปดนาฬิกาของวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคมญี่ปุ่นพบกับเยอรมนี คู่ต่อมาครับเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาของวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคมฝรั่งเศสพบกับโปแลนด์ และคู่ต่อมาในช่วงของวันที่ สิบแปด พฤษภาคม เวลาเที่ยงคืน ซึ่งเป็นค่ำคืนของวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคม แต่ว่าเป็นเวลาของวันที่ สิบแปด พฤษภาคมนะครับ อิตาลีพบกับบัลแกเรีย และเช่นเดียวกันอีกคู่หนึ่งครับ เซอร์เบียพบกับทีมชาติไทยเวลาเที่ยงคืน ซึ่งเป็นคืนของวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคม แต่ว่าจะเป็นเวลาของวันที่ สิบแปด พฤษภาคมครับ และก็คู่ต่อมาครับ เวลาตีสามสามสิบนาทีของวันที่ สิบแปด พฤษภาคม จีนพบกับแคนาดา คู่ต่อมาเวลา เจ็ดนาฬิกาของวันที่ สิบแปด พฤษภาคม บราซิลพบกับสหรัฐอเมริกา คู่ต่อมาเวลา สิบแปดนาฬิกาของวันที่ สิบแปด พฤษภาคม โปแลนด์พบเนเธอร์แลนด์ คู่ต่อมาครับ เวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาของวันที่ สิบแปด พฤษภาคม ฝรั่งเศสพบบัลแกเรีย นี่ก็คือโปรแกรมการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีก สองพันยี่สิบสี่ นะครับ ช่วงระหว่างวันที่ สิบหก สิบเจ็ด แล้วก็วันที่ สิบแปด ครับคุณผู้ชม นำมาเรียบเรียงอัปเดตให้กับคุณผู้ชมได้รับทราบครับ ส่วนทางด้านคะแนนนะครับ อันนี้ขอแจ้งรายละเอียดคะแนนตารางล่าสุดตอนนี้นะครับ โดยที่ขออัปเดต เกี่ยวกับทางด้านญี่ปุ่นพบกับตุรกีก่อนครับคุณผู้ชม แมตช์นี้นะครับ ญี่ปุ่นเป็นฝ่ายเอาชนะตุรกีไปได้ ซึ่งตุรกีนะครับเป็น ranking อันดับที่หนึ่งของโลกของวอลเลย์บอลหญิงนะครับ ซึ่งก็แพ้ญี่ปุ่นไปนะครับ ญี่ปุ่นอยู่อันดับที่แปดของโลกนะ แพ้ไป สามต่อสอง เซตนะครับ ทำให้ญี่ปุ่นเนี่ยนะครับได้คะแนนในการเอาชนะตุรกีไปประมาณ เก้าจุดเก้า คะแนนนะครับคุณผู้ชม ส่วนทางด้าน ยู เอส เอ สหรัฐอเมริกาพบกับทีมชาติไทยเนี่ยนะคุณผู้ชม ทีมชาติไทยแพ้สหรัฐอเมริกาไป หนึ่งต่อสาม เซตนะครับ ซึ่งก็เสียคะแนนให้กับสหรัฐอเมริกาไปแค่น้อยนิดเองก็คือ ศูนย์จุดแปด คะแนนเท่านั้นนะครับ อันนี้ก็เป็นในส่วนของ การคำนวณคะแนนนะครับ เกี่ยวกับการแข่งขันนั่นเอง ทีนี้ สำหรับ World Ranking อันดับโลกตอนนี้ล่าสุดนะครับ ทางด้านตุรกียังเป็นอันดับที่หนึ่งของโลกมี สามร้อยแปดสิบเจ็ดจุดห้าหก คะแนน อันดับสองเป็นสหรัฐอเมริกามี สามร้อยห้าสิบเก้าจุดสี่หนึ่ง คะแนน อันดับสามบราซิล อันดับที่สี่เซอร์เบีย อันดับที่ห้าโปแลนด์ อันดับที่หกจีนนะครับ อันดับที่เจ็ดอิตาลี อันดับที่แปดนะครับ ญี่ปุ่นขึ้นมาจากอันดับเก้าเป็นอันดับที่แปดนะครับ ญี่ปุ่นได้ สามร้อยสิบสี่จุดเก้าเก้า คะแนนผลจากทางด้านญี่ปุ่น เอาชนะทางตุรกีได้นั่นเองนะครับส่วนอันดับเก้าเป็นโดมินิกัน อันดับที่สิบเป็นเนเธอร์แลนด์ อันดับที่สิบเอ็ดเป็นแคนาดา อันดับที่สิบสองเยอรมนี และก็อันดับที่สิบสามเป็นทีมชาติไทยนะครับ มี สองร้อยยี่สิบเอ็ดจุดสองสองศูนย์ คะแนนนะครับ เนื่องจากว่าเสียไป ศูนย์จุดแปด คะแนนนั่นเอง ทีนี้ทางด้านฝรั่งเศสก็ร่วงลงมาหนึ่งอันดับนะครับ เนื่องจากว่าแพ้เยอรมันไปนะครับ ทีนี้ครับมาดูตารางคะแนนล่าสุดตอนนี้ของการแข่งขันเนชั่นลีกในรอบแรก ซึ่งทุกคู่นะครับแข่งขันกันนะครับ ก็ทั้งหมดแล้วคุณผู้ชมก็คือแข่งขันกันคนละหนึ่งแมตช์ไปแล้วนะครับ ตอนนี้คะแนนล่าสุดนะครับคุณผู้ชม จีนรั้งตารางคะแนนอันดับที่หนึ่งของ Nation League สองพันยี่สิบสี่ มีสามแต้มครับ อันดับที่สองเป็นเนเธอร์แลนด์มีสามแต้มเช่นเดียวกันนะครับ แข่งหนึ่งชนะหนึ่ง อันดับสามเยอรมนีแข่งหนึ่งชนะหนึ่งมีสามแต้ม อันดับที่สี่โปแลนด์แข่งหนึ่งชนะหนึ่งมีสามแต้ม อันดับที่ห้าสหรัฐแข่งหนึ่งชนะหนึ่งมีสามแต้ม อันดับที่หกโดมินิกันนะครับแข่งหนึ่งชนะหนึ่งมีสามแต้ม อันดับที่เจ็ดบราซิลแข่งหนึ่งชนะหนึ่งมีสามแต้ม อันดับที่แปดญี่ปุ่นแข่งหนึ่งชนะหนึ่ง มีสองแต้มนะครับ ซึ่งญี่ปุ่นชนะทางด้านตุรกีสามต่อสองเซตได้สองแต้ม ส่วนตุรกีอันดับที่เก้านะครับแข่งหนึ่งแพ้หนึ่งมีหนึ่งแต้มเนื่องจากว่าแพ้ญี่ปุ่นไปสองต่อสามเซต อันดับที่สิบแคนาดาแข่งหนึ่งแพ้หนึ่งไม่มีแต้ม อันดับที่สิบเอ็ดเซอร์เบียแข่งหนึ่งแพ้หนึ่งไม่มีแต้ม อันดับที่สิบสอง ไทยครับแข่งหนึ่งแพ้หนึ่งไม่มีแต้ม อันดับที่สิบสามอิตาลีแข่งหนึ่งแพ้หนึ่งไม่มีแต้ม อันดับที่สิบสี่ฝรั่งเศสแข่งหนึ่งแพ้หนึ่งไม่มีแต้ม อันดับที่สิบห้าบัลแกเรียแข่งหนึ่งแพ้หนึ่งไม่มีแต้ม แล้วก็อันดับที่สิบหกเกาหลีใต้แข่งหนึ่งแพ้หนึ่งไม่มีแต้มครับ ส่วนในเรื่องของการจับอันดับนี้นะครับคุณผู้ชมก็คือดูในเรื่องของจำนวนเซตที่เสียแล้วก็ได้รับด้วยนะครับ แล้วก็ในเรื่องของคะแนนแต่ละเซตด้วยนะครับคุณผู้ชมนี่ก็เป็นรายละเอียดนะครับเกี่ยวกับตารางคะแนนล่าสุดนั่นเองครับ ทีนี้นะครับค่ำคืนของวันที่สิบเจ็ดพฤษภาคม แต่ว่าเวลาของวันที่สิบแปดพฤษภาคมก็คือเวลาเที่ยงคืน ศูนย์ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ น นะครับทีมชาติไทยจะพบกับทางด้านทีมชาติเซอร์เบียครับคุณผู้ชม ซึ่งต้องบอกเลยว่างานนี้นะครับทีมชาติไทยก็ไม่ได้เป็นรองอะไรมากมายนะครับเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยก็สู้กับเซอร์เบียได้อย่างสูสีเหมือนกันนะ โดยปี สองพันยี่สิบสาม ของ Nation League นะครับ หรือว่า VNL เนี่ยก็แพ้เซอร์เบียไป สองต่อสาม เซตนะครับ ซึ่งขึ้นนำมาก่อน สอง เซตด้วยซ้ำคุณผู้ชม เพราะฉะนั้นนะครับวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยก็ถือได้ว่าไม่ได้เป็นรองทีมเซอร์เบียอะไรมากมายนะ ถึงเซอร์เบียจะอยู่อันดับที่สี่ของโลกก็ตามคุณผู้ชม ก็มาเป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจให้กันนะครับ ถ่ายทอดสดผ่านช่อง เจ็ด เอช ดี นะครับ เดี๋ยวแอดมินจะแปะลิงก์เอาไว้ให้คุณผู้ชมสามารถรอติดตามชมได้เลยนะครับ นี่ก็เป็นรายละเอียดทั้งหมดครับคุณผู้ชมสรุปให้คุณผู้ชมได้รับชมกันนะครับ ก็ อย่าลืมนะครับ เวลาเที่ยงคืนของวันที่ สิบแปด แต่ว่าเป็นค่ำคืนของวันที่ สิบเจ็ด เรามาชมเชียร์วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยกันครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้แล้วท่านจะได้ไม่พลาดข่าวสารวอลเลย์บอลและกีฬาสวัสดีครับ